สวัสดีค่ะทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็จะเดินทางไปกทมนะคะ ทุกคนก็ไปสัมภาษณ์นั่นแหละทุกคนไปแบบ real time นะคะ ทุกคนก็ไม่ได้เตรียมอะไรนะคะ ก็แบบนึกได้อัดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ทุกคนเออ เดี๋ยวรอรถมานะคะ ทุกคน อันนี้เราจะให้ดูของที่เราเตรียมไป ชึบ แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันที่รายงานตัวเลยนะคะทุกคนหรือว่าถึงแล้วพอดีเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ถึงกันแล้วนะคะ แล้วก็ดูทางเดินซะก่อนเป็นแบบว่า อย่างกับพระราชวังนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะไปกันที่หน้า หน้าคณะกันนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นหน้ามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่อาคารเจ็ดแล้วเราก็จะขึ้นไป รายงานตัวนะคะ ทุกคน แอบลุ้นอยู่ว่า เขาจะรายงานตัวไหมเอามาใส่
ในเบื้องต้นเทอมนี้พี่ลงทะเบียนให้แล้วนะ
ค่ะ
จะจะเป็นตามนี้เอาใบนี้ชำระ ห้องการเงินได้เลยแล้วก็ขอใบชำระค่าอุปกรณ์ที่พี่เขานะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
คืออันนี้ก็คือใบเซ็นใช่ไหมคะ
เนี่ยอันเนี้ยเราเอาตังค์มาจ่ายพี่เขาได้เลยแล้วก็ค่าอุปกรณ์อยู่ประมาณหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบใบอยู่ที่พี่เขา
เนี่ย
จ้ะขอพี่เขาได้เลย
นะ
แล้วเราเก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐาน
ก็คืออันนี้ไปเขียนไปเซ็นแล้วก็ไปยื่นที่นู่นได้เลยใช่ไหมคะที่ห้องการเงิน
อันนั้นเนี้ยยื่นพี่เขาจ่ายได้เลยเพราะว่ามันมี
นะ
รหัสนักศึกษารายชื่อเราอยู่แล้วแต่มันจะเป็นใบอุปกรณ์อีกใบต้องขอพี่เขา
นะคะ
จ้ะ
นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องการเงินนะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียมมาจ่ายค่าเทอมแล้วก็รายงานตัวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนคือง่ายมาก ก็ตามนี้เลยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อนะคะ แล้วนะคะ ทุกคนก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปบุกห้องอาจารย์กันนะคะ ทุกคนก็ห้องออกแบบนิเทศศิลป์นั่นเอง เราไปดูว่าอาจารย์จะอยู่หรือเปล่านะคะไม่ได้เตรียมไม่อะไรเลยจริงๆ เรียวแบบ real time สุดๆเลยนะคะ ทุกคนอยู่กันที่หน้าตึกออกแบบแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสี่ ชั้นสี่ใช่ไหมทุกคน นี่ ไม่รู้นะ รู้นะคะ แต่ว่า ดูแล้วน่าจะอยู่ในห้องนะคะทุกคน อยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวเราพาทัวร์ ข้างๆกันนะคะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยตามแบบ ตามตึกก็จะมี รูปนะคะ ก็จะเป็นรูปออกแบบนิเทศศิลป์เห็นปะทุกคน ดีนะคะทุกคนแล้วก็คือแบบ อยู่ได้ ก็ ก็เราถอดแมสไม่ได้ทุกคนเพื่อส่วนรวมนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนอาจารย์หนึ่งอยู่ที่ ห้องนะคะ ทุกคนแต่ว่าอาจารย์แม็กไม่อยู่นะคะ ทุกคนเราก็เลยแบบอาจารย์สอนอยู่ก็เลยยังไม่เข้าไปนะคะทุกคนเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนอาจารย์ตั้งใจสอนมาก
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ Night is not forever, at least we are together.